ไม่ต้องสงสัยว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดคือผู้เล่นระดับท็อปของยุโรปแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้วแต่ชื่อของเขาในการทำสถิติต่างๆก็ยังคงติดอยู่ในบอร์ดแบบที่ยากจะมีใครทำลายลงแม้แต่คนที่เกลียดชังเขาก็ยังคงต้องยอมรับว่าผลงานของโรนัลโดโดยเฉพาะในการเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นมันยอดเยี่ยมขนาดไหนเขาได้ทำสิ่งต่างๆที่น่าเหลือเชื่อจนทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างแท้จริงเราได้รวบรวม7สถิติสุดยอดของโรนัลโดมาให้ได้ชมกันแต่ละสถิติของเขาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นสุดยอดจนเป็นเรื่องยากที่จะหานักฟุตบอลรุ่นหลังมาทำลายได้ ซูซูกิจัดหนักอัดโปรโมชั่นแรงสู้ศึกตลาดยานยนต์ไตรมาสแรกปี 2567 ปรับราคา Suzuki CS สูงสุด 150,000 บาททุกรุ่นย่อย ราคาเริ่มต้นจากเดิมอยู่ที่ 528,000 บาท ลดเหลือเพียงแค่ 378,000 บาทเท่านั้นนะครับ โดยราคาพิเศษพร้อมทั้งแคมเปญเริ่มแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 7 เมษายน 2567 รายละเอียดการปรับลดราคาโปรโมชั่นพร้อมรุ่นรถสเปค Suzuki CS จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Roadside Assistance นาน 3 ปี สาวก Suzuki ห้ามพลาดนะครับ ทำประตูสูงสุดใน UCL ตลอดกาล เมื่อลิโอเนล เมสซี่และคาริม เบนเซม่าไม่ได้เล่นในฟุตบอลยุโรปอีกต่อไปสถิติของโรนัลโดที่ทำไว้ 140 ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้ก็ยากที่จะหาใครมาทำลายในเร็ววัน คิดค่าเฉลี่ยง่ายๆเพื่อที่จะทำลายสถิติดังกล่าวนักเตะคนหนึ่งต้องยิงประตูใน UCL 10 ลูกใน 14 ฤดูกาลติดต่อกันเพื่อตีเสมอเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์และคิลิยัน เอ็มบัปเป้คือบุคคลที่ใกล้เคียงที่สุดมีแนวโน้มที่สุดในการที่จะไปถึงตรงนั้นเมื่อแขวนสตั๊ดแต่พวกเขาทั้งคู่ก็ยังเหลืออยู่กว่า 90 ลูกได้เพื่อจะไปถึงจุดที่โรนัลโดทำไว้ ทำประตูในรอบน็อกเอาท์ UCL มากที่สุดแม้ว่านักเตะอย่างเอ็มบัปเป้และฮาแลนด์จะคว้าสถิติการทำประตูสูงสุดตลอดกาลได้ก็จริงแต่ก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควรเช่นกันหากจะทำสถิติการยิงในรอบน็อกเอาท์โรนัลโดนั้นทำไปทั้งสิ้น 67 ประตูกับการยิงหลังรอบแบ่งกลุ่มตลอดชีวิตที่เจ้าตัวเล่นในฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่และแน่นอนว่ามากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในประวัติศาสตร์ ยิงประตูมากที่สุดเมื่อนับตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศเป็นต้นไป นอกจากในรอบน็อกเอาท์ที่จะมากกว่าใครๆแล้วนะครับเมื่อนับตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศเป็นต้นไปก็ยังมากที่สุดด้วยโดยรวมแล้วนะครับนักเตะชาวโปรตุเกสยิงไป 42 ประตูเมื่อนับจากรอบ 8 ทีมเป็นต้นไปจนถึงนัดชิงทุกฤดูกาลที่เขาได้ลงเล่นในขณะเดียวกันนะครับผู้ที่ทำประตูได้สุดยอดเคียงข้างเขาอย่างเลโอเนล เมสซี่ทำไปเพียงแค่ 20 ประตูเท่านั้นโรนัลโดดูเหมือนจะเป็นตัวของตัวเองในช่วงนี้เสมอและเราคิดว่าสถิตินี้น่าจะไม่มีใครทำลายลงได้เลยเพราะในแง่ของเวลามันถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากจริงๆนะครับ ทำประตูมากที่สุดในฤดูกาลเดียว ฤดูกาล 2013-2014 ถือเป็นฤดูกาลประวัติศาสตร์ของโรนัลโดอย่างแท้จริง เขาเป็นผู้ที่มีส่วนทำให้เรอัล มาดริดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2001 ถึง 2002 ในกระบวนการการคว้าถ้วยแชมป์เขายิงไป 17 ประตูซึ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นในประวัติศาสตร์ที่เคยทำได้ในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลเดียว มาจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทำได้แม้แต่ตัวของเขาเอง คาริม เบนเซม่าในฤดูกาล 2021-2022 และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ฤดูกาล 2019-2020 เป็นผู้ที่เข้าใกล้มากที่สุดโดยทำไปเท่ากันคนละ 15 ประตูอนาคตอาจจะมีคนทำลายมันได้แต่ไม่น่าเป็นเรื่องง่ายนะครับและไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนนักเตะคนหนึ่งจะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกราวๆ 13-14 นัดหากทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศและนี่คือค่าเฉลี่ยที่โรนัลโดเคยทำไว้คือยิงมากกว่าจำนวนเกมที่ได้ลงเล่น ยิงประตู 11 เกมติดต่อกันระหว่างเดือนมิถุนายน 2017 ไปจนถึงเมษายน 2018 โรนัลโดทำประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึง 11 เกมติดต่อกัน ซึ่งถือเป็นสถิติที่ไม่มีใครเคยทำได้และแซงมันได้เลย ซึ่งเชื่อว่าสถิตินี้ไม่น่าจะมีใครทำลายมันลงได้ โดยวิวัฒนาการต่างๆของโลกฟุตบอล ปัจจัยหลายๆอย่างไม่เอื้อให้นักเตะยุคนี้ต้องมานั่งทำลายสถิติดังกล่าวของเขา ลงเล่นในเกม UCL มากที่สุดมีผู้เล่นเพียงไม่กี่คนที่สามารถทำได้เทียบเท่ากับโรนัลโดในการลงสนามรายการนี้ได้ และมันสะท้อนให้เห็นในสถิติระหว่างปี 2003 ถึง 2022 โรนัลโดลงเล่นไป 183 นัด ซึ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆที่เคยทำได้ ในบรรดาผู้เล่นที่ยังคงเล่นในยุโรป โทมัส มุลเลอร์เป็นนักเตะที่ใกล้เคียงที่สุดที่จะทำสถิตินั้นได้ แต่ก็ยังเหลืออีก 34 เกม ซึ่งปัจจุบันมุลเลอร์จากบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็มีอายุปาเข้าไป 34 ปีเข้าไปแล้วนะครับ ดาวซัลโว 7 สมัยความสามารถในการทำประตูของเขาในยุโรปสรุปได้จากการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำหรือดาวซัลโวซึ่งมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นทุกคนในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน เมสซี่คือผู้ที่ได้ใกล้เคียงกับเขาที่สุดนั่นคือ 6 สมัย ซึ่งทั้ง2คนก็ไม่ได้เล่นในยุโรปอีกแล้ว ฉะนั้นสถิตินี้จะยังไม่มีใครทำลายไปอีกสักพักใหญ่อย่างแน่นอน ฮาแลนด์น่าจะเป็นผู้เล่นที่มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะทำลายสถิตินี้ได้ เพราะยังมีเส้นทางอาชีพอีกยาวไกล และปัจจุบันดาวเตะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้รางวัลรองเท้าทองคำไปถึง 2 ครั้งแล้ว และในซีซั่นนี้นะครับอาจจะเป็นหนที่ 2 ก็ได้นะครับโดยเจ้าตัวทำไปแล้ว 6 ประตูซึ่งมีแฮร์รี่เคนที่ยิงได้เยอะกว่าตอนนี้อยู่ 1 ลูกด้วยกัน ถ้าเขาสามารถแซงจบเป็นดาวซัลโวได้ก็จะใกล้เคียงกับสถิติของ CR7 เข้าไปอีก และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax